ทุกวันนี้เกมออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครต่อหลายคนเนื่องจากปัจจุบันเกมส่วนใหญ่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นเพียงดาวน์โหลดเกมและเติมเงินผ่านอินเทอร์เน็ตนอกจากนี้ยังมีการซื้อขายภายในเกมอีกด้วยทำให้เกิดเป็นการตลาดออนไลน์ครอบวงจรซึ่งตลาดอุตสาหกรรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลผลประกอบการอุตสาหการรมเกมทั่วโลกในปี2018มีมูลค่าถึง137,000ล้านเหรียญสหรัฐจำนวนผู้เล่นมากถึง2,300ล้านคนและในปี2019มีมูลค่าถึง152,000ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งสูงกว่าปี2018ถึง11%และมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณหละ่ะเคยคิดอยากจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดกับอุตสาหการรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกหรือเปล่า วันนี้โอกาสมาถึงคุณแล้วคราวันคือระบบการตลาดออนไลน์ระดับโลกที่มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์อันทรงพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมวลชนผ่านระบบการตลาดรูปแบบระบบเครือข่ายแบบวลชนที่ช่วยกันสร้างฐานสมาชิกโดยการใช้เครือข่ายออนไลน์พร้อมวิธีการที่ทันสมัยที่สุด เพื่อการได้มาซึ่งลูกค้ารวมถึงการขับเคลื่อนด้วยแผนการตลาดอันทรงพลังสามารถสร้างฐานลูกค้าที่แขแง็งแกร่งเปิดมิติใหม่ให้คนรู้จักเครือข่ายเกมออนไลน์ที่กำลังเปิดตัวอย่างเ็นางการคืออ f i g ิกและ Mixter A กคือศูนย์รวมเกมบันเทิงออนไลน์โดยอ f i g ิกจะเป็นตัวกลางที่เปิดพื้นที่ให้กับบริษัทเกมต่างๆด้านสื่อบันเทงิงได้เข้ามาโปรโมทหรือโฆษณาและทำให้ผู้เล่นเข้าถึงเกมต่างๆได้ง่ายขึ้น Mix ตอร์ คือส่วนรวมเกมออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือทั่วโลกโดยทั้ง2บริษัทจะมีรายได้จากการทําโปรโมตโฆษณาให้กับเกมต่างๆรวมถึงส่วนแบ่งจากการซื้อขายและเติมเกมต่างๆภายในระบบอีกด้วยจากสถิติเกมโทรศัพท์มือถือที่ทํารายได้มากที่สุดในปี2019นั่นก็คือเกม Honor of k i n g หรือ Arena of Valor ซึ่งทำรายได้ไปกว่า1.6พันล้านเหรียญสหรัฐและมีจำนวนผู้เล่นสูงถึง200ล้านคนทั่วโลก จากสถิตินี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการตลาดเกมออนไลน์ในมือถือนั้นเป็นการตลาดที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งสำหรับสมาชิกคราวันจะได้รับหลักสูตรการเรียนรู้ Education Watcher ซึ่งจะประกอบด,ด้วยการพัฒนาทักษะความรู้รอบตัวในด้านต่างๆเพื่อให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านแนวความคิดหรือหลักเริ่มต้นการทาธุรกิจต่างๆเป็นต้น นอกจากนั้นสมาชิกยังจะสามารถที่จะได้รับโอกาสทางธุรกิจคือสามารถทําการตลาดช่วยเพิ่มจํานวนสมาชิกด้วยเครื่องมือทําการตลาดออนไลน์อย่างมืออาชีพและทรงพลังในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการบริหารมวลชนหรือจะเป็นรายได้จากกิจกรรมต่างๆที่บริษัทจัดขึ้นรวมถึงรางวัลแห่งความสําเร็จอีกด้วยคราว,วันยังมีหลายสิ่งมากมายให้คุณได้เรียนรู้และค้นหา หากสนใจและอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเราเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคราวัน Impossible is nothing ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้